ได้เวลาอีกแล้วพี่น้องจ๋า ยายทองศรีก็สิมาคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง มาเลี้ยงข้าวปู่ มื้อนี้ก็เป็นวันพระวันศีลเนาะ วันพระวันศีลก็สิได้มาเลี้ยงเพิ่นอยู่พอปานนี้ล่ะพี่น้อง แม่นเฮาบ่ได้มาขออิหยังลาวก็วันพระวันศีลเพิ่นก็เลี้ยงมาตั้งแต่ใดเท่าใดแล้ว ก็ต้องให้มีผู้หนึ่งมาเลี้ยงธาตุอยู่แล้ว เพราะว่าช่วงนี้แม่ออกแม่หยังเพิ่นก็บ่ย่างบ่ฮอดเนาะ บางคนเพิ่นขาบ่แข็งเพิ่นก็เลยให้ยายทองศรีเป็นผู้มาเลี้ยง คันยายทองศรีบ่ไปพุ้นล่ะก็สิมีตัวแทนมาเลี้ยงอีกคือเก่า มื้อใดยายทองศรียากก็ได้ มื้อนี้ก็ได้มาขอพรนำปู่ดำเฮานี่ล่ะพี่น้อง อยู่กุดธาตุนี่ล่ะเนาะ ตรงนี้เพิ่นก็สิเอิ้นกุดธาตุ มื้อนี้ฟ้าเปิดดีดีพี่น้อง อากาศแจ่มใส อากาศแจ่มใส มื้อนี้ยายทองศรีก็ตอนแรกก็มาผู้เดียว บัดนี้แม่นั่นลาวก็เลยมาขอพรให้อยู่ดีมีแฮง ลาวมานำก้น ยายทองศรีก็มาเลี้ยง ก็บ่มีหยังมากมายดอกพี่น้อง มื้อนี้ก็เลี้ยงธรรมดาเฮานี่ละ จุดธูปบ่ ไปเบิ่งดู ไปเบิ่งดู จุดบ่ โอ้ย จุดอยู่ จุดอยู่ แต่ว่างวดนี้ยายทองศรีสิบ่โพสต์ภาพนิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดเข้ามาก็ค่อยมาเบิ่ง เพราะว่ายายทองศรีก็สิเอาลงในวิดีโออันนี้ล่ะ ให้พี่น้องเบิ่ง เทื่อมีโชคมีลาภนำลาวเนาะ เทื่อหาบ่มีอิหยังก็อย่าว่ายายทองศรีเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันก็บ่ได้รู้ไปหมดทุกอย่างปานนั้นเนาะ เฮาก็มีความจิตใจใสศรัทธา เฮาก็มาขอเพิ่นไปตามเรื่องตามราวของมนุษย์มนานี่ล่ะ ยายทองศรีก็สิเอามาแบ่งแจกสำหรับเพื่อนคนใดที่เข้ามาเบิ่งวิดีโอนี้เนาะ สิเอามาให้เบิ่ง ยายทองศรีบ่ได้ไปทางลาวเด้อพี่น้อง ยายทองศรีอยู่ไทยนี่ล่ะ ยายทองศรีอยู่ไทยนี่ล่ะพี่น้อง สำหรับงวดนี้ก็ได้ บ่ได้ว่าอะไรของลาวดอก แม่นี่ลาวก็มาขอพรปู่วัดกุดธาตุนี่ล่ะ ปู่ดำ ขอให้ปกปักรักษาครอบครัวของลาว รักษาลูกษาเต้าไปทำงานทางไกลว่าซั่น จุดเทียนก็บ่ค่อยได้ดอกพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ ทรงสิลมอยู่ ยายทองศรีก็สิค่อยเอามาให้เบิ่งนี่ล่ะ เพราะว่าสิถ่ายเป็นคลิปเดียวไปเลยพี่น้อง สิถ่ายเป็นคลิปยาวไปเลยเนาะ ก็สิโดนแหน่จักหน่อย เห็นไป เห็นไป มาเบิ่งอีกดูนี่ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย บ่ทันได้ชัดปานใด ทันได้ชัดปานใดพี่น้อง ทันได้ชัดปานใดเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งใหม่ก็ได้ดอก เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งใหม่โอ้ยลมมาพี่น้องเอ้ยอย่าว่าลมเด้ออย่าว่าลมเด้อลมแฮงคักขนาด เอาใกล้แล้วใกล้แล้วลมแฮงหลายก็ได้ ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้อง เอาเบิ่งเอาเด้อบัดนี้ผู้ใดเห็นตัวใดก็เบิ่งเอา เริ่มสิมีเข่าโค้งมาแล้วล่ะ ขอให้ โอ้ลมลมโอ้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 ยลมคักลมเนี่ย โอ้ยลมแล้วพี่น้องเอ้ย นั่นละพี่น้องก็เบิ่งเอาเด้อขอให้มี โชคมีลาภนำกันผู้ใดก็ได้ ไอ้ทองสีก็เอามาแบ่งปันพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางซื่อๆดอกจ้า ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ เฮงๆปังๆได้อจ้าเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮงตลอดทั้งครอบครัวสาธุจ้า